หน่วยการเรียนรู้ที่ 8 การจัดการ Layout ต่อไปนะคะเรามาดูการจัดการ Layout ด้วยเฟรมกันค่ะ Frameset นะคะ หรือเรียกว่าเฟรมคือการจัดแบ่งหน้าต่างในเว็บเพจที่แสดงบนเว็บเบราว์เซอร์ออกเป็นส่วนต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะมาดูประโยชน์ของการใช้เฟรมกันค่ะ การใช้เฟรมเป็นการแบ่งเว็บเพจออกเป็นส่วนๆนั้นมีประโยชน์หลักๆ คือ แบ่งเป็นส่วนตามการใช้งาน เช่น แบ่งเป็น 3 ส่วนได้แก่บน ซ้าย และกลางค่ะ ต่อไปนะคะมาดูการสร้างเฟรมและการบันทึกเฟรมกันค่ะ ค่ะ การสร้างเฟรมลงในเว็บเพจสามารถสร้างได้โดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูที่การบันทึกเฟรมกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะมาดูที่การจัดการกับเฟรมกันค่ะ การจัดการกับเฟรมนะคะที่สร้างนั้นสามารถทำได้โดยการคลิกที่ขอบของเฟรม จากนั้นจะปรากฏดังนี้ค่ะ ไปนะคะมาดูที่การปรับขนาดของเฟรมกันค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูที่การลบเฟรมกันค่ะ ขั้นตอนดังนี้เลยค่ะ